สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เราจะเรียนบทที่สามเรื่องสีเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเรียนหัวข้ออื่นนั้น เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ เล่มสีฟ้าเพื่อทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์ของเรานะคะจะอยู่ที่หน้ายี่สิบและยี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูทีละหน้านะคะ เด็กๆ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมเราซื้อได้เลยค่ะ เปิดไปที่หน้ายี่สิบก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ หงเซ่อ สีแดง เฟินหงเซ่อ สีชมพู หวางเซ่อ สีเหลือง ลุยเซ่อ สีเขียว ป่ายเซ่อ สีขาว เฮยเซ่อ สีดำ หลานเซ่อ สีน้ำเงิน เฉิงเซ่อ สีส้ม จื่อเซ่อ สีม่วง ฮุยเซ่อ สีเทา จงเซ่อ สีน้ำตาล หมี่เซ่อ สีครีม ในบทที่สามนี้นะคะ เราจะเรียนเนื้อหาหมดแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปวันนี้เราซื้อจะพาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ โดยนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก หน้านี้คือฟังแล้วระบายสีพินอินที่ได้ยิน นะคะ ในกรอบนี้จะมีบ้านหลังเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นชื่อสีทั้งหมดเลย เป็นชื่อสีทั้งหมดนะคะ ที่เราเรียนมา ให้นักเรียนเตรียมสีไม้ขึ้นมาหนึ่งสี นะคะ เตรียมสีไม้ขึ้นมาหนึ่งสีค่ะเดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนระบายสีนะคะ ทั้งหมด หกหลัง บ้านทั้งหมดหกหลังนะคะ ที่เราซื้อจะอ่านออกเสียงชื่อสีนั้น นักเรียนคิดว่าบ้านหลังไหนเป็นชื่อสีที่เราซื้ออ่านบ้าง ก็ระบายหลังนั้นได้เลยนะคะ ทั้งหมดหกหลัง เตรียมสีไม้ขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราซื้อยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งหลังนะคะ คำที่หนึ่ง ป่ายเซ่อ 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 นักเรียนคิดว่าบ้านหลังไหนอ่านว่าป่ายเซ่อ ป่ายเซ่อ ให้นักเรียนใช้สีไม้ระบายเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้เลย ป่ายเซ่อ ผิดไม่เป็นไรนะคะ เป็นการทบทวนชื่อสีเด็กๆไม่ต้องกลัวผิดนะคะ คิดเองแล้วก็ทำได้เลยค่ะ ป่ายเซ่อ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อช่วยทำหนึ่งข้อ นักเรียนก็ลองหา ว่าบ้านหลังไหนออกเสียงว่าป่ายเซ่อนะคะ แล้วก็ระบายสี อ่าเราซื้อวงกลมไปแล้วคือหลังนี้ แต่เด็กๆไม่ต้องวงกลมนะคะ เด็กๆระบายลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เราซื้อทำให้ดูโดยการวงกลม ป่ายเซ่อคือบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนระบายสี บ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ ป่ายเซ่อ ต่อไปนะคะ หลังที่สอง หงเซ่อ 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 บ้านหลังไหนออกเสียงว่า หงเซ่อ ระบายสีเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้เลยค่ะ หงเซ่อ หงเซ่อ ต่อไปหลังที่สาม จงเซ่อ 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 บ้านหลังที่สาม จงเซ่อ จงเซ่อ ต่อไปคำที่สี่ หมี่เซ่อ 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 หลังที่สี่ หมี่เซ่อ หมี่เซ่อ ต่อไปหลังที่ห้า ลุยเซ่อ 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 ต่อไปหลังที่หกหลังสุดท้ายแล้วนะคะ หลานเซ่อ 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 เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะได้ระบายสีทั้งหมดหกหลัง ถ้าคนไหนฟังไม่ทันนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิป แล้วก็ไปฟังที่เราซื้อออกเสียงอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็ระบายให้ครบหกหลังเท่านั้นนะคะ ต่อไปเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาว หน้าที่ยี่สิบสองนะคะ เด็กๆหน้าที่ยี่สิบสองคัดลายมือ แบบฝึกหัดหน้าอื่นๆนะคะ ของบทนี้เราทำไปครบแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่คัดลายมือสองคำเองนะคะ วันนี้หน้าที่ยี่สิบสองคำว่าหลาน แปลว่าสีน้ำเงิน แล้วก็จื่อ แปลว่าม่วงนะคะ ให้นักเรียนคะตามลำดับขีด มีบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองใช่ไหมคะ นักเรียนก็เริ่มคัดตรงนี้เลยบรรทัดที่หนึ่งของเรา แล้วก็บรรทัดที่สองของเราให้ตรงกับเขาพอดีนะคะ เดี๋ยวเราซื้อส่งตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งในไลน์นะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานสองหน้านะคะ เล่มสีฟ้าหน้าที่ ยี่สิบหก เปิดคลิปเราซื้อฟังการออกเสียงชื่อสีต่างๆ แล้วระบายสี แล้วก็หน้านี้นะคะ หน้าที่สองของวันนี้คือ คัดลายมือคำว่าหลานและจื่อนะคะ มีเพียงแค่นี้เองนะคะ นักเรียนของบทที่สาม เดี๋ยวบทที่สี่นะคะ จะเป็นสัปดาห์ถัดไปเราซื้อจะพาขึ้นบทใหม่คือบทที่สี่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนชื่อสีด้วยนะคะ เพราะว่าบทต่อไปยังจะเป็นเรื่องของสีอยู่นะคะ ใช้คำศัพท์เดิมด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำชื่อสีให้ได้บ้างแล้วนะคะอ่าแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เด็กๆ ใจเจียน บ๊ายบาย